สวัสดีค่ะ เห็ดถั่วกลุ่มเดียวนี่แหละค่ะ คิดว่าเขาไม่เกิดขึ้นมาอีกแล้ว เพราะอากาศมันร้อน ไหนลองดู จะเขี่ยที่ดินกลบที่เป็นดินแตกๆนะคะ ว่าข้างล่างอ่ะจะใช่เห็ดไหม นี่เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยมันก็ใช่ เนี่ยเป็นเห็ด นี่เป็นเห็ดนะคะ นี่ ดอกเห็ด เอ๊ะทำไมไม่ อันนี้ก็ใช่เนี่ยค่ะ นี่ก็ดอกเห็ด ก็ต้องรอดูต่อไป วันนี้อุณหภูมิ แปดสิบ ฟาเรนไฮต์ สูงมากนะคะ อันนี้ก้อนหิน ไหนลองดู ที่แตกก็อยู่ตรงบริเวณเนี้ย ก็รอดูต่อไป รออีกนิดนึง ถ้าพ้นเดือนนี้แล้วไม่มีแล้วนะคะ เก็บแล้ว แต่ต้องไปดูว่าเยอะไหม กลุ่มใหญ่เลย กลุ่มใหญ่เลยค่ะ หลายดอก ตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่ง ตรงนี้กระจัดกระจาย อยู่ตรงจุดนี้ แล้วก็ตรงนั้นนะคะ แล้วอยู่ตรงนั้นอีก นั่นนะคะ มีอีกไหม นี่ค่ะ เก็บมาเมื่อกี้ หลายดอกนะ สองสามห้า ยี่สิบกว่าดอกค่ะ ส่วน โอ้ ตรงจุดนั้นน่ะ ตรงจุดเนี้ยต้องหาอะไรมา มากลบแล้วค่ะนี่เป็นที่ผ่าแล้วนะคะ เมื่อกี้ทำคลิป <laughs> ผ่าเห็ดถั่ว ให้ดูดอกละดอกยักษ์ดอกเนี้ย ที่ผ่ามาแล้ว ดูสิ ดู ดอกเบ้อเร่อเลย ก้านเห็ดขาเห็ดถั่วค่ะจะกลวง นี่ จะกลวง ไว้ตรงนี้ ดอกเบ้อเริ่มเลย ดอกใหญ่จริงๆ ดูสิดอกเนี้ย นี่ เห็นชัดนะคะ ตรงเนี้ยมันกลวง แล้วเวลาเขาไปทำเพาะเชื้อเห็ดถั่วเนี่ย เขาจะขูดตรงนี้นะคะ แสดงว่าเชื้อเห็ดจะอยู่ที่ขาเห็ด เมื่อก่อนนึกว่าเชื้อเห็ดอยู่ที่สปอร์ นึกว่าอยู่ที่ดอกเห็ด ต้องไป ไปลองไปดูคลิปที่เขาเพาะเห็ดถั่ว ส่วนดอกยักษ์อีกดอกนึงอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะผ่าส่วนที่เหลือให้ดู ดอกขนาดนี้เก็บมาถ้าเรายังไม่มีเวลาล้างในวันนี้ แช่ตู้เย็นไว้ล้างพรุ่งนี้ได้นะคะ ดอกเห็ดจะยังไม่แก่ แต่ถ้าหากดอกที่แก่แล้ว สมมติว่าดอกนี้แก่แล้วนะ ถ้าไม่อยากให้ดอกเห็ดแก่เป็นสีดำเป็นหมึก ให้ดึงขาเห็ดออกจากดอกเห็ดแบบนี้ แล้วดอกเห็ดจะไม่แก่ พอแก่แล้วมันจะเป็นหมึก นั่น ขาเห็ดเนี่ยหวาน นั่นเห็นไหมคะ กลวง เนี่ย ตรงเนี้ยจะกลวง ไหนลองดูดอกนี้สิ ถ้าหากเป็นดำแบบนี้นะ ขูดไม่ ไม่ออก ส่วนมากแล้วในดอกเห็ดอ่ะจะเป็นสีดำด้วย ไหนอันนี้จะเป็นสีดำไหม ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นสีดำ ดอกเล็กๆนะหวานนะ โอ้ย มันวาง มัน มันตั้งขาโทรศัพท์ไม่ได้ คนไม่ค่อยชอบเก็บเห็ดถั่ว ทั้งๆที่มันเป็นเห็ดอร่อย เป็นเห็ดยาอีกต่างหาก ลดความดันโลหิตสูง ลดน้ำตาลในเลือด กินเห็ดอื่นๆจะท้องอืด แต่กินเห็ดถั่วท้องไม่อืดเลยค่ะ อืม หวาน ใส่สุกี้ก็ได้นะ หวานอร่อย ดองก็อร่อย นี่ ที่ดองยังแช่อยู่ในตู้เย็นค่ะ ยังไม่ได้เอาออกมากินเลย แต่ดอกตูม ถ้าดองค่ะ ดอกประมาณเนี้ย ดอกประมาณเนี้ย ให้ดูอันนี้สีดำไหม เห็นจุดดำๆนั้นไม่ใช่เศษดินนะคะ มันไม่ใช่ มันเป็นสีของดอกเห็ด นั่น อ่อนอ่อน ขาไม่กลวงว่าเห็ดอ่อน ยังเป็นดอกเห็ดอ่อน เห็ดรุ่นนี้เกิดมาน้อย ก็เลยไม่มีคลิปเก็บเก็บเห็ดถั่วเยอะ ดีใจเห็ดถั่วยักษ์สองดอกนั่น แล้วที่ไม่เก็บมาสองดอกนั่นก็ดอกโตนะคะ ยิ่งดอกแรกที่ไม่เก็บดอกเบิ่มเลย ดอกพอๆกับที่เก็บมาเมื่อกี้ วันนี้ก็เกือบสามสิบดอกนะเนี่ยค่ะ มีเหมือนกับได้ยินเสียงรถไอติม กลัวมีลิขสิทธิ์ดนตรีจากรถไอติม นี่ ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร ตัดออก ไม่ชอบกินแกงเห็ด ชอบเก็บแต่ไม่ชอบกินกินเห็ด แต่นี่กินนะคะ แต่ก็ก็กินเพราะว่า กินเอาประโยชน์จากเห็ดนี่เห็นไหม เยอะนะเนี่ยค่ะ ดอกยักษ์ ดอกยักษ์ ดอกตูม ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้รอดู คลิปเก็บเห็ดจริงๆ ก็คงจะเป็นเห็ดผึ้ง เห็ด แม่ไก่ Hen of the Wood แล้วก็เห็ด Chicken of the Wood และเห็ดอื่นๆนะคะ ส่วนเห็ดถั่ว ยังไม่ได้ลงคลิปเก็บในช่องนี้ ไว้รอดูพวกเห็ดผึ้ง เห็ดต่างๆที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ จากนี้ก็จะเอาไปต้ม ฟองไม่เป็นไร โอ้ จะกินได้ไหมเนี่ย ยังร้อนๆอยู่ วางตรงนี้ก่อน อันนี้ดอกยักษ์ นี่ดอกยักษ์ เอาดอกตูมบ้าง ดอกยักษ์ก็ดอกตูมค่ะ มันร้อนอยู่ คงกินให้ดูมาก เยอะๆไม่ได้ค่ะ มันร้อน เอาดอกนี้ ดอกยักษ์ ต้มใส่เกลือ น้ำต้มเห็ดก็หวานหวานนะคะ นี่ น่าจะกินให้ดู ดอกยักษ์เลย กินกับแม็กกี้ แม็กกี้ปรุงรส โอ้ คำใหญ่ กินให้ดูคำเดียวนะคะ เพราะเมื่อกี้ก็ทำคลิปกิน นี่เป็นรอยของดอกเห็ด คงโดนกิ่งไม้ข่วนค่ะ ไม่ใช่ดินนะคะ อร่อยหวานหวาน